ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เคยหรือไม่ bro อี พี นี้ครับเราสนุกกันมามากพอแล้วครับมันถึงเวลาแล้วครับที่ต้องสนุกและมีสาระครับผมแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับพิเศษมากครับกว่าจะได้คิวยากมากแล้วก็ขอบคุณพี่เขามากครับที่เยียคิวนะครับให้เกียรติมาร่วมรายการนะครับน้องๆคนไหนที่อยากทำธุรกิจนะครับเตรียมกระดาษจดไว้เลยครับและดูคลิปนี้นะครับขอเชิญพี่เบียร์ใบหยกครับผม สวัสดีครับพี่เบียร์ครับเชิญนั่งครับพี่โอ้โห มาเต็มเลยนะพี่ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเคยหรือไม่โบครับผม
ขอบคุณครับ เคยดูอยู่ครับ
โอ้โห
ครับ
ขอบพระคุณครับผมเป็นเคยดูด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเคยดูครับ
โอ้ยดีใจมากเลยครับ
พอดีน้องๆมาออกกันก็หลายคนแล้วเหมือนกันก็เลยดู
อ๋อแบบน้องๆที่สนิทพี่
ใช่ใช่น้องๆที่สนิท
อ่ามีแจ็คแฟนฉันนิกกี้
เอ้ยอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นไม่รู้ไม่ไม่รู้จักใครนะ
แจ็คแฟนฉันนะครับ
ไม่ไม่รู้จักฮะ
เอาไม่รู้จักกันเหรอแต่เขาบอกเขารู้จักพี่พี่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นอาจจะเคยเจอตามงานอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ครับ
ตั้งแต่ อ๋อเจอตามงานอ๋อนิกกี้นิกกี้ณฉัตร
ไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่
เหรอ
ใช่ฮะ
ไม่น่าคบเลยพี่ทำไมอะพี่
ไม่ไม่ค่อยน่าคบมันไปทั่ว
ไปทั่วเลยแต่พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ไปทั่ว ไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบ
พี่เป็นคนอยู่ในกรอบในศีล
ใช่ครับใช่เพราะผมเลือกคบคนนะฮะ
ไป เอาเลือกคบคนโอ้อย่างพวกผมจะคบไหม
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวดูวันนี้ก่อน
อ๋อได้ครับผม
ถ้าหนักมากก็ไม่คบครับ
ผมมั่นใจวันนี้พี่คบพวกผมแน่นอน
อ๋อแต่วันนี้เขาจะมาคุยเรื่อง
ธุรกิจครับเรื่องก็คือพี่เบียร์เนี่ยนอกจากแบบหลายๆคนเห็นนะเรื่องสะสมรถตึกใบหยกแต่จริงๆพี่เขาเป็นคนเก่งมากๆก็เลยแบบนานๆได้คิวพี่มาเราต้องอัดเรื่อง
ครับผม อ่าครับ ไม่ไม่เก่งครับ แต่ว่าต้องแต่ตั้งใจทำงานมากกว่าขยันขยันครับครับ
อ่าตั้งใจขยันนะครับก็เลยอยากจะแบบอัดสาระเรื่องนี้นะครับผมวันนี้พี่มาผมก็เลยเน้นเรื่องธุรกิจเรื่องความเป็น
ครับผม ครับ
ซี อี โอ เลยครับผมแต่ว่าเราก็มีเพิ่มเสริมวิทยากรที่เป็น
ครับผม
ซี อี โอ อีกท่านหนึ่งครับ
อ๋อครับ
คราวนี้เป็น ซี อี โอ ของพวกผมเองเป็น ซี อี โอ ที่บริหารช่องชัยโสโลครับแล้วก็
โอ้ต้องเก่งมากแน่
บริหารด้วยใช่ครับขอยินดีต้อนรับ ซี อี โอ ยัดครับผม คุณผู้ชมนะฮะไม่บ่อยนะที่ ซี อี โอ สองท่านจะมาอยู่ใน โอ้เนี่ยนะฮะระดับ ซี อี โอ ที่ไม่มีลูกน้อง
ไม่ไม่มีฮะไอ
ถือหน่อยครับพี่พี่ถือหน่อย
วงการเนี้ยผมบอกเลย ผมเนี่ยที่หนึ่งไม่เป็นรองใคร บางทีมีคนแอบอ้างเยอะแยะ ว่าเป็น ซี อี โอ บริหารจัดการสร้างธุรกิจใหญ่โต วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว วันนี้ผมพาลูกน้องผมมาด้วย ลูกน้องประจำคู่บุญ ตั้งแต่มันเสียแม่กับพ่อไป ผมก็ต้องคอยดูแลมันตลอด มันเป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยรู้ภาษีภาษา หรือมันไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> หายเมื่อยแล้วบอกกูนะ อย่างสัตว์อย่าง
ตัวนี้ใช้ได้นะ น่าสงสาร
แต่ผมทำธุรกิจแล้วผมก็ต้องใจบุญ เห็นไหมครับ เกือบสิบนาทีแล้ว ผมยังไม่ได้นั่งเลย
ผมว่าสุดสายก็ไม่ได้นั่ง
ฟ้า เดี๋ยวไว้เที่ยวหน้า เดี๋ยวไปรายการอื่นเนี่ย เดี๋ยวกูให้มึงนั่งเถอะ รายการนี้ให้กูนั่งเถอะ แล้วมึงก็มายืนกลางร่ม
ได้ครับผม
โอ้ยมึงเพิ่งจะได้ครับผมเหรอเพิ่งรู้เหรอเนี่ย
มึงไปไหนอ่ะ
เชิญนั่งครับสวัสดีครับ ซี อี โอ ยัดโอ้กว่าจะได้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดี สวัสดีครับนี่ครับ
ครับ
เฮ้ย
แนะนำอันนี้ ซี อี โอ เบียร์ครับ
นี่เบียร์นี่
ครับผม
พี่ดูบ่อยๆ
อ๋อครับ
พี่ดูบ่อยดูบ่อยดูบ่อยทำธุรกิจใช้ได้ทำธุรกิจใช้ได้
อ่า
ครับผม
เออพอเจอนักธุรกิจด้วยกันแล้วผมเป็นรุ่นพี่ในวงการอย่างเงี้ยพอเจอน้องๆแล้วก็อยากให้วงการมันคึกคัก
อ่ะ แลกนามบัตรนามบัตร
นี่แหละฮะ
ซี อี โอ ยัดฝากให้ ซี อี โอ เบียร์ครับ
สิบเอกหมูกระทะบริการส่งฟรีไม่เกินห้ากิโล
น้ำบัตรครับผมขี่เองเลย
ขี่เองด้วยเหรอครับแล้วตอนเก็บเตาเหรอครับ
ขี่เองเลยฮะ ขี่เองเลยนี่ให้น้องไปเก็บ
เดี๋ยวน้ำบัตรผมค่อยให้นะไม่กล้าแลกเลย ไม่แลก
ไม่ได้เตรียมพร้อมอ่ะ
ยังยังไม่แลกดีกว่า
ก็บางทีก็ต้องมีนามบัตรไว้ถ้าอยู่ในวงการเนี้ยเบียร์
ครับผมครับ
อันนี้เป็นการแนะนำ ซี อี โอ รุ่นน้อง
เนี่ยน้องก็ได้เรียนรู้แล้วว่าไปไหนมาไหนก็ต้องมี
โห
อ๋อ
นามบัตร
โหนี่มาได้ความรู้แล้วนะ
ดีครับดีครับผมชอบเรียนรู้กับผู้ใหญ่อยู่แล้ว
โอ้
เดี๋ยวนี้พี่ขี่เองเลย
เอาขี่เองเลยเหรอครับ
ขี่เองเลย
นี่ครับคุณผู้ชมนี่ใส่สูทมาทั้งคู่เลยนะครับพี่เบียร์สูทพี่นี่ยี่ห้ออะไรครับพี่
อันนี้เออ tailor-made ครับเป็นแบบฝรั่งมาตัดให้
โอ้ ฝรั่งมาวัดตัดตามไซส์เราเลย
แต่ใช่ใช่
ซี อี โอ ยักษ์ครับสูทยี่ห้ออะไรครับ
เทเลอร์สวิฟต์อัลบั้มสี่
นักร้องนี่
ใช่ครับปากแดงจำได้ตอนไปซื้ออยู่
ยิ้มยิ้มชอบชอบชอบ
สัตว์โดนเส้นนี้
ชอบชอบชอบรองเท้านี่ยี่ห้ออะไรครับ
อันนี้เหรอหลุยส์วิกตองครับ
รองเท้า
หลุยส์จันนี่ครับหลุยส์จันนี่ครับ
แรปเตอร์แต่ก่อน
ใช่ครับ
เหรอ
อันวาเป็นคนปามาหน้าเวที
เอาเหรออ๋อจนนี้อันวาปามา
ถามไม่นึกถึงกูเลยถามไม่นึกถึงกูเลยกูมีไหม
ขอยินดีต้อนรับ ซี อี โอ ทั้งสองท่านนะครับเข้าสู่รายการเคยหรือไม่โบนะครับอ่ารายการผมก็คือว่าผมอะเตรียมคำถามมาถามครับเคยหรือไม่ในเรื่องต่างๆแต่ว่ามันจะมีมันจะมีเคยผิวเผินก็สารภาพด้วยการจิบน้ำครับแต่ถ้าเคยทำเกินหนึ่งครั้งหลายครั้งตักน้ำหนึ่งขันอาบครับเพื่อเป็น
ขอบคุณครับ ครับ อืม อาบเลย
symbolic แทนการสารภาพบางทีค้าเขินไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยครับผมผมก็เตรียมคำถามมาตามธีมในการเชิญ
โอเค อ๋อครับ
ซี อี โอ มาครับก็จะเป็นเรื่องของชีวิต
ครับ
ซี อี โอการบริหารการทำงานในเรื่องต่างๆ
ครับ
แต่ว่าไม่ผมไม่ค่อยชอบเรื่องพูดถึงฐานะทางบ้านคือชอบมองว่าผมรวยผมเหลือมีต้นทุนดีกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยอะไรถ้าพวกนี้เลี่ยงให้ผมได้ก็เลี่ยงให้ผมหน่อยใช่
อ่าครับ อืม อืม ไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้วขอเรื่องรวย
ใช่ใช่คือจริงๆผมรวยก็ล่าสุดไปอายุน้อยแสนล้านผมก็ไปมา
อ่ะ เฮ้ยเขามีแต่ร้อยล้าน
มันเป็นรายการใหม่ครับมันเฉพาะคนที่
โอ้รายการใหญ่กว่าเป็นแสนล้านจากร้อยล้าน
อ่า วีพี เท่านั้นถึงไป ใช่ครับ
ได้ตั้งแสนล้านไม่เปลี่ยนร่มยืนถือแบบ
อ่ะเรามาเธอเธอเธอ <coughs> อ่ะเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยครับ
คนที่ไหนนะครับเนี่ย
เรามาเริ่มพอดีติด accent สำเนียงอังกฤษครับผมเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยครับเคยหรือไม่เคยวางแผนมีแนวคิดจะทำธุรกิจหรือแบบร้านอาหารอะไรเงี้ยคิดจะทำและลงมือไปแล้วหาส่งหาสูตรอะไรแล้วแต่สุดท้ายล้มเหลวไม่ได้เปิดร้านครับผม
ครับ สำเร็จหมดเลยเหรอสำเร็จทุกอย่างเลยเหรอฝั่งนั้นนะ
กูเคยมีงบไปเปิดด้วยเหรอ
ไม่แบบมี plan อะ plan ว่าจะทำแต่ยังไม่ได้ทำแล้วก็ล้มเลิกไป
มึงเอาในฝันด้วยปะล่ะ
มีในฝันด้วยเหรอ
ในฝันนี่เยอะแยะก็มีบ้างครับเป็นเรื่องปกติครับการทำธุรกิจนี้แต่ละคนก็ต้องโตมาจากสิ่งเล็กๆก่อน
อ๋อสิ่งเล็ก
ก็ต้องเริ่มกันก็เหมือนคนปกติอื่นทั่วไปเหมือนไม่ใช่เทวดา
ๆครับ
ที่มาปุ๊บแล้วอะไรเลยทุกคนก็ต้องมีเริ่มต้นกันหมดอันนี้เห็นน้องเบียร์เขามี
ครับผม
จิบจิบ
จิบเมื่อกี้
จิบไปแล้วจิบไปแล้วครับมีบ้างครับมีบ้างมีบ้างมีบ้าง
อ๋อพี่เบียร์เคยเหรอครับโอ้เคยมี
แต่ก็ต้อง อดทนหน่อยนะลูกต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับนะไม่มี
ครับผมเป็นผิดเป็นครู
ระวังเป็นครูใหญ่แล้วเราอ่ะ
ผิดผิดบ่อยอะ
อืม
ก็ทำสำเร็จมาเนอะแล้วแล้วแบบ
อ่าครับ
ฮึกเหิมใครพูดอะไรไม่ฟังเลยก็ไปเปิดคาเฟ่ที่ทองหล่อแล้วก็ไปเช่าแพงๆอะไรเงี้ย
อ๋อครับ ครับผม
ก็ขายไม่ได้ตั้งใจจะขายได้วันละแบบห้าหมื่นแสนหนึ่งอะไรเงี้ยปรากฏว่าวันแรกเปิดไม่ถึงห้าพันแล้วค่าเช่าเขาแพง
ปรากฏว่าได้ ตาม เป็นสิบเท่าเลย
เป็นอย่างนั้นอยู่มันสิบวันผมก็ปิดเลยเลิกเลย
แต่พี่รู้ตัวไวนะพี่ถือว่าคัดร้อนไวมาก
รู้ตัวไวครับรู้ตัวไวใช่ใช่
ผมไม่ต้องกังวลเลย
ซี อีโอยัดเคยไหมครับผม
ก็ผมเป็นคนมองธุรกิจแบบขาดมันรวยมันสำเร็จจนทุกวันนี้ผมไม่ทำอะไรแล้วครับ
โอ้ยไม่ทำอะไรเพราะรวย
ไม่มีใครให้ไปทำอะไร
เรียกตกงาน
เขาเรียกว่ามันสำเร็จหมดแล้วนี่ทุกวันนี้ผมก็นอนขอพ่อขอแม่กินคนรวยจริงๆจะต้องไม่ทำอะไรเลยตอนที่ผมเริ่มธุรกิจแรกก็คือผมจะเปิดข้าวมันไก่เกาหลีเห็นไหมแค่พูดทุกคนก็อยากกินแล้ว
อ๋อ อ่า เรื่องจริงด้วยนะพี่
คือผมเนี่ยเคยลองไปทานไก่บอนชอนก็เห็นคนหนึ่งเขาชอบกันคนติดใจกันเยอะแยะแต่ผมนี่มองธุรกิจผมมองขาดเลยปกติคนอื่นนี่เขาต้องไปซื้อสูตรไก่บอนชอนหรือแฟรนไชส์มาผมไม่เลยผมมองขาดผมไปจ้างพนักงานในไก่บอนชอนให้ออกมา
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อไอ้กิจเป็นไทยใหญ่ ไอ้กิจออกมากันหมดเลยมาทำสูตรทำสูตรไก่กันเองโอ้โหทำลองกินจนเกือบเป็นโรคไตครับสุดท้ายมาก็จะมาผสมให้เป็นข้าวมันไก่ที่เป็นสูตรแบบนั้นแล้วก็ขายทุกวันนี้ก็คุณมันรวยประสบความสำเร็จมาแล้วครับก็เลยเอ๊ะไม่เปิดดีกว่า
อ้าว แล้วไอ้กิจทำอะไรอ่ะ
ไอ้กิจเล่นฟิตเนสทุกตอนเย็นเลย
อันนั้นอ่ะนะ
วันๆแม่งเล่นแต่ฟิตเนส
ก็นะครับตามนี้ครับนักรบย่อมมีบาดแผลก็ใครที่ผิดพลาดอยู่ก็อย่าเพิ่งไปท้อนะครับอ่ะคำถามต่อไปครับผมเคยหรือไม่เคยดูงานต่างประเทศชอบดูญี่ปุ่นมากกว่าดูฝรั่งบางทีโหลดดูบางทีเพื่อนส่งทางกรุ๊ปไลน์ให้ดูงานไม่ได้กินไม่ได้พี่อันนี้น้ำอาบดูบ่อยไหมพี่
ครับ โอเคครับอ่า ไม่ค่อยดู
อ๋อไม่ค่อยดู
นิดหน่อยไม่เยอะไม่ได้หมกมุ่นอ๋อนี่นี่งานอะไรงานใช่ไหม
ดูงานหมายถึงดูงานดูงานญี่ปุ่น
อ๋อดูงานญี่ปุ่นชอบญี่ปุ่นมากกว่าแหละแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้หมกหมกหมกมุ่นผมว่ามันดูธรรมชาติกว่าแล้วก็งานเขาจะเสียงดังนิดนึงอะไรเงี้ยหมายถึงว่าญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเขาจะฮึกเหิมไง
ทำไมอะพี่ทำไมชอบมากกว่าฝรั่ง พี่ เฮ้ยคิโตซังเฮ้ย
ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีคืออีคือเออใช่แปลว่าไปใช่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 
ผม อ๋อ เดี๋ยวเฮ้ยแปลว่าอะไร อ๋อไปลุยลุยงานอ๋องานญี่ปุ่นพี่ดูดูจบไหม
ไม่ค่อยจะจะจะมันจะแบบมันจะติดอ่างเลยไอ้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 จะอยู่ช่วงนึงคือตอนต้นกับตอนกลางๆไม่ค่อยดูไงเราจะชอบดูตรงที่เราชอบ
เคยดูแล้วเอาไปทดลองใช้เลยปรับใช้กับตัวเองเลย
กว่า มีบ้างเป็นเป็นครูฝรั่งเขาจะมันจะโมโหลานหน่อยไงหมายความฝรั่งเขาชอบเล่นใหญ่ไงใช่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 บางทีเราก็แบบโอ้
อ๋อเพราะเรา เนาะ บริษัทใหญ่อะไรเงี้ยพี่เนาะ
my god อะไรเราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ๋อจะชอบญี่ปุ่น
ชอบไอ้อีกูมากกว่าอันนี้เกี่ยวกับงานจริงๆใช่ไหม
งานงานพี่งานญี่ปุ่นแล้ว ซี อี โอ ยัดอุ้ยนี่อาบแสดงว่าความรู้นี่แน่น
ดูทุกวันเลยก็เพลิน
มีเปลี่ยน feel บ้างไหม
ก็มีบ้างครับแล้วแต่บางช่วงมันก็ต้องมีแก้เลี่ยนผมก็ไปบ้างอเมริกายุโรป
อืม
อ๋อศึกษา
แอฟริกาไปอะไรก็ไป
อ๋อมีอ๋อหลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง
หลายๆ หลายๆอย่าง
ผมก็ไปมันก็ต้องดูงานทั่วๆในเดียเขายังใหม่ๆอยู่เขา
อ่า
อ่า
ก็จะโฟกัสแต่ญี่ปุ่นแต่ผมบอก
ครับพี่ครับ
อ๋อการหาความรู้
มีแบบเกี่ยวกับแม่บ้านอะไรก็มีพยาบาลมีงานประเภทนั้นไหมครับ
โอ้มีคนไข้ผีดิบสะกดจิตมีหมด
วันพีซก็มี
ตอนหนักสุดนั่นจะมาเวล
หนัก
ชุดมันรัดขนาดนั้นมันทำกันยังไงวะ
โอ้กัปตันอเมริกาในโลกก็เริ่มเลย
เหรอเออ ซี อี โอ ยัดครับ แล้วเวลาคุณดูงานญี่ปุ่นคุณดูที่ไหนครับ
ส่วนมากก็ดูห้องน้ำดูในห้องน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวดูห้องน้ำ
คือต้องบอกก่อนเลยนะธุรกิจน้องใหม่ๆเนี่ยเวลาเราต้องการศึกษาอะไรเงี้ยเราไม่ควรจะปล่อยเวลาให้มันเสียเปล่า
อ่าครับ อ่า
อ่าเวลาที่เราเข้าห้องน้ำเนี่ยก็เราก็สามารถ
อืม
ค่ะ
หาความรู้ได้
โอ้หาความรู้
หาความรู้ได้
เนี่ยครับคุณผู้ชมก็จดไว้นะฮะการศึกษาหาความรู้ถ้าดูงานเน้นอะไรก็ดูญี่ปุ่นนะครับผมอ่าคำถามต่อไปครับเคยหรือไม่ครับเคยไปถึงญี่ปุ่นคำว่าไปถึงนะครับไปถึงญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
ไม่บางคน
อืม อืม
กูเขาไม่ได้ไปแล้วล่ะถ้าเมียเขาดูอะ
เมียพี่ YouTube อะไรเดี๋ยวผมบล็อกให้
บล็อกได้ใช่ไหมจะเป็นความกรุณามากเลย
บล็อกได้พี่ เดี๋ยวผมบล็อกให้หรือไม่ต้องออนก็ได้พี่เดี๋ยวผมเก็บไว้ดูกันเอง
ไม่ต้องออนก็ได้ใช่ซื้อได้ไหมคลิปนี้
เฮ้ยเฮ้ยได้ช่องทางทำเงินแล้วเว้ยซี อี โอ ยัด
แสดงว่าไปถึงบ่อยจริงๆอะ
เกือบครึ่งโอ่งอะถึงเมืองไหนบ้างครับพี่โตเกียว โอซาก้า
โตเกียว
ฟุกุโอกะ ฮอกไกโด อย่างเวลาพี่ไปญี่ปุ่นนั่งเครื่องบินนี่เครื่องบินเจ็ตเจ็ตป่ะพี่เครื่องบิน
เครื่องบินเครื่องบิน
เจ็ตเครื่องบินเจ็ตนะ
เครื่องบินด้วย
เอ้ยแล้วตอนพี่ไปถึงญี่ปุ่นเนี่ยถึงเร็วหรือถึงช้าพี่
เนิบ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 
โอ้ถึงเนิบเนิบ
สูตรเปลี่ยนสีเลยไอ้สัตว์มึงดูดิ
สูตรพี่แพงไหมพี่
ตูดไม่เท่าไหร่กับรองเท้ากูตัวเนี้ย
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่
ก็หลายตังค์อยู่ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับให้เกียรติรายการ
เอาไงซื้อคืนให้เขาพี่
มึงซื้อคู่ใหม่ให้กูก่อนเถอะมึงจะไปซื้อให้เขา
อ่าในที่นี้เราหมายถึงว่าเดินทางไปถึง
เดินทางมาเดินทางทำงานอะไรเงี้ยเนาะโอเคครับ
เดินทางไปถึงนะครับเพราะว่ามีบางคนเดินทางไม่ถึง flight delay อะไรอย่างนี้บางคนไปติดตม
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
ก็เลยเดินทางไม่ถึงแต่อันนี้
วีซ่าไม่ผ่านอะไรพวกนี้
อ่าของพี่เดินทางปลอดภัยราบรื่นคือไปถึงตลอดเราหมายถึงเรื่องนี้กันนะครับอ่าคำถามต่อไปครับเคยหรือไม่เคยไปดูงานเชียงใหม่ครับผมแล้วเคยมีประเด็นที่เชียงใหม่ครั้บ
ปลอดภัยรับเรื่องครับปลอดภัยรับเรื่องครับไป โอเค โอ
ไง
ไปบ่อยเพราะว่ามีโรงแรมอยู่ครับโรงแรมชื่อใบหยกเจ้าอยู่นิมมานครับ
โอ้ก็เลยไปบ่อยเลยนะพี่เนาะ
ข้างๆมีวอร์มอัพอะไรเงี้ยวอร์มอัพก็จะเป็นผับผับที่ค่อนข้างขาวเอ้ยไอเสียงดังๆหน่อย
พี่ เอ่อ
อ่า
อ่าเสียอ่าครับผมไปหาข้อมูลที่วอร์มอัพบ่อยไหมพี่
ครับ บ่อยก็ปีสมัยก่อนตอนที่พอดีภรรยาเขายังไม่ได้ห้ามเพราะว่าห้ามเขาห้ามบินบ่อยๆเพราะว่ามันเหนื่อยไง
อ๋อครับผม
สมัยก่อนคือก็ปีนึงต้องมีสี่ห้าครั้งครับใช่ใช่ไปดูตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วเขาไม่ค่อยให้ไปไปคือเขาให้ไปเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้พี่ ไม่ได้ไปแล้วโอ้ แล้วแต่มีชอบพูดผิดพูดผิดว่าไปเชียงใหม่บ่อย
ใช่มันมันพูดผิดเพราะมันไปบ่อยไงคือใจเราเนี่ยกำลัง
บ่อยหรือเพราะหรือเพราะมีอะไรที่นั่น
ไม่มีมีธุรกิจอย่างเดียวนะธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ไม่ได้แบบโอ้โหใหญ่โตเท่าเท่าที่ประตูน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นธุรกิจหนึ่งคือผมอ่ะไม่สามารถมองข้ามธุรกิจเล็กๆได้ต้องบอก
โอ้ โอ้ครับ
อ๋อ
น้องๆทุกคนนะว่าถ้าทำธุรกิจอ่ะเงินสิบบาทก็สำคัญเงินยี่สิบก็สำคัญ
อ๋อ อ๋อคือจะเล็กจะใหญ่เราก็
ใช่จะเล็กจะใหญ่ทิ้งไม่ได้เลยต้องเอาหมดต้องเอาหมดใช่
เอาหมดเราเอาหมด
ทั้งเทาทั้งดำ
ธุรกิจสีเทาธุรกิจสีดำ
อ๋อไม่ไม่ครับผม
สีดำเราเทาดำเราจะไม่แตะเลยนะพี่เนาะ
เราไม่ไม่ไม่ผมขาวอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อโอ้
ค่อนข้างขาวใช่ใช่ขาวขาว
ชอบชอบขาวขาว ชอบขาว
ไม่บางทีมันมีชมพูบ้างด้วยแหละ
ธุ
บ้างบ้างบ้าง
ธุรกิจชมพูอ๋อน่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่พวกเค้กอะไรเงี้ยเนาะน้ำของสาวๆชอบกินใช่ใช่
อ่าร้านร้าน wedding อะไรอย่างงี้
หาชอบกินมัน
ปกติชอบธุรกิจสีอะไร
บางทีก็เจอเขียวบ้างม่วงบ้างครับ
ฮะ
ใช่ครับเขียวบ้างม่วงบ้าง
มีเขียวม่วงด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย
บางทีเจอเขียวบ้างม่วงบ้าง
รับมาหนักวะเนี่ยวันนั้นน่ะแล้วคุณยัดมีเคยหรือไม่มีประเด็นที่เชียงใหม่
เดินทางบ่อย
อยู่ด้วยกันได้นะครับเนี่ย
เดินทางบ่อยครับเดินทาง
โอ้
นานแล้วเนาะหรือไงครับ
นานแล้วแต่ว่าก็นานแบบไม่พ้นเหมือนเราแบบถอยรถแล้วไม่พ้นอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
อ่าแบบเจอ
โอเคแค่เปรียบเทียบถอยรถไม่พ้นนี่เห็นภาพเลยเหี้ยกูประจำเลยเหี้ยถอยเนี่ยบางทีเผลอๆมันไม่ค่อยพ้นนะเนาะ
ไม่พ้น อ่า อ่าครับ
อ่า
มันขูดแต่สีมันหายไปหน่อยนึงอ่ะ
แล้วคือเราใช้ความมั่นใจก็ไม่ได้เอามั่นใจว่าชินนะตรงนี้ประจำหรือว่าใช้เอ่ออารมณ์
ใช่ ใช่ ใช่ใช่คือม้วนเงี้ยนะม้วนแบบผู้ชายหล่อๆนะ
ใช่ แต่ว่า
แล้วมันไม่พ้น
ไม่พ้น
จริงๆผมขอเสริมทริคอย่างนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
คือถ้ามันไม่พ้นอ่ะแล้วคู่กรณีไม่อยู่อ่ะอย่าไปรับนะ
กรณีไม่อยู่ ห้ามรับ
อย่าไปรับอย่าไปรับ
ถ้าไม่มี
ให้ประกัน
คือถ้าไม่
คู่กรณี
เคลียร์ดีกว่า
ถ้าไม่คาหนังคาเขามึงไม่ต้องไปรับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วมันจะอยู่ได้
แต่วันนั้นมัน จังหวะมันไม่ดีอะ
คู่กรณีมีไหม
โอ้อยู่จังๆเลยประกงประกันอยู่ครบเลยครับเลย
ชั้นไหนเนี่ยชั้นไหน
ฮะฉันและเธอเนี่ยแหละเออมันก็
คำถามเรื่องการเงินครับเคยหรือไม่เคยไม่มีแอปธนาคาร mobile banking ใช้ครับมีให้ใช้แค่เงินสดหรือให้เป็นเงินเดือนครับจะโอนอะไรก็ต้องไปขอเมียครับจะซื้ออะไรต้องทำเรื่องนะครับขอซื้อครับ
เดี๋ยวน้องเบียร์เขาเหงาเดี๋ยวผม
จะ อากับกิริยาอะไรเหมือนกันเลยครับถ้ามีคนอาบเหมือนกันประเด็นเหมือนกันเรามีช่วงปรับทุกข์ครับผม ก็จะให้คนที่ประสบปัญหาเดียวกันมานั่งคุยกันนะครับเชิญ ซี อี โอ ยัดและ ซี อี โอ เบียร์นั่งคุยกันครับเชิญครับครับ
ผมอะทำงานนะเช้าตกดึกเราก็เป็นคนหาตังค์เนอะ
อาหาตังเข้าบ้าน
แต่เวลาตังค์เข้าอ่ะมันไปเมียหมดเลยอ่ะมันยุติธรรมไหมสำหรับผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ
มันจะยุติธรรมตรงไหนล่ะพี่เอ๋ยความจริงคนเรามันเกิดมาใช่ไหม
เออ
ผู้หญิงผู้ชายให้เท่าเทียมแต่เวลาเงินไม่เคยเท่าเทียมเลยเคยมองเห็นพวกเราไหม
ไปร้องเรียนก็เข้าข้างผู้หญิงอีก
กลายเป็นเราดูแย่
อ่ะดูผิดอีก
มีแอปธนาคารมีเต็มเลย
อืม
พี่เชื่อไหม ผมเข้าไม่ได้สักอันเพราะไม่มีอำนาจการสั่งจ่ายไม่มีรหัส
อ๋อ password ไม่มี
ไม่มีครับ
อ่ะแล้วมีทำเหี้ยอะไรอะครับ
มีไว้เพื่อเวลามันจะใช้สองเครื่องมันก็เอาเครื่องเราไปใช้ได้
อ๋อ โอเค
แล้วก็พี่รู้ไหมโทรศัพท์มีไว้ทำไม
อ่ะ
เพื่อไว้ตามเรา
เอาไว้ตามเราอย่างเดียว
เพื่อไว้ตามเรา
เขายังมีแอปแต่ไม่มีรหัสพี่เบียร์ครับ
ไม่มีแอปเลย
เฮ้ยพี่พี่หนักกว่าผมอีกนะเนี่ย
หนักเลยไม่มีแอปจริง
ไอ้คิดพี่อยู่ได้ไงวะเนี่ย
อ่า
ๆเราก็ต้องจัดสรร
สู้พี่สู้
ทุกวันนี้คนเขาก็เก็บตังค์เราเยอะเราก็แบบผู้ชายเนาะชอบรถอะไรเงี้ยแล้วก็เสื้อผ้าชอบเสื้อผ้า
อ่า
อย่างสูทตัวนี้ก็เหมือนกันเราก็อยากได้สูทไปทำงานอะไรเงี้ย
ก็ปกติพี่
ปกติก็จะส่งมากสิกรนะครับพี่เอาตอนสะดวกนะคือเราอยากจะตอบอะไรใจกูไม่เคยสะดวกใช่มันเพิ่งหนักๆหลังๆเพราะเมื่อก่อนน่ะเราก็แบบเหมือนทำธุรกิจบริษัทร้านอาหารเนาะ
อ่าครับผม
ก็บางทีก็เอาเงินมาใช้ได้เลยแต่ตอนนี้มันบริษัทมันเริ่มใหญ่ไง
อ่า
อ่า
มันไม่สามารถเบิกมาตังมาสมมติว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่กูอยากได้ล้อรถเงี้ย
เป็นระบบ ครับผม อ่า
มันเบิกไม่ได้มันต้องเป็นรูปบริษัทมันต้องเป็นได้เป็นเงินเดือนเงินมาปุ๊บไม่รู้งงมากเลยไอ้ตอนเข้าทำไมมันเข้านู่นหมดเลยไม่เข้าใจเลยก็เลยต้องไปเปิดบัญชีสองไม่ต้องไปบอกใครนะ
อ่า เดี๋ยวอันนี้ตัดออกให้พี่เดี๋ยวอันนี้ตัดออกให้
ตัดตัดออกนะออนไม่ได้นะ
ได้ได้ผมตัดออกให้อันบัญชีสอง
นี่เล่าให้ฟัง บัญชีสอง
อ๋อ
ฝากไอ้เพื่อนบ้างใช่
เออนี่เคล็ดลับเคล็ดลับอยาก
ฝาก
เพื่อนนะพี่
ฟังไว้
ใช่ใช่
พี่ต้องระวังนะเพื่อนพี่เนี่ยบางทีเนี่ยตัวหลุดเลย
เฮ้ยมันไม่หลุดหรอกมันไม่
ไม่ชัวร์นะพี่
มันไม่พูดหรอกรักกันใครมันจะเฮี้ยขนาดเอาเรื่องมาแฉเราไม่มีเนี่ย
เฮ้ยพี่เบียร์นี่ถึงขั้นแต่งเพลงระบายเลยเรื่องเมียไม่โอนให้
ใช่ดิ วันนั้นไปบ้านน้องคิวเท
อ่า
มันมีห้องอัดของมันเล็กๆอยู่อะคิวเทบอกว่าพี่ร้องออกมาจากใจใช่ไหมใช่ใช่
เล่าเรื่องจริงเลาะกันออกมาจากใจ
ใช่ แบบโยโย่มนุษย์เมียอื
เอออืม
มจ้ะโอนตังโอนตังโอนตังได้แล้ว กูส่งไปทางไลน์หนึ่งแสนบาท ทำไมมันเงียบไม่ตอบอันนี้คือออกจากใจเลยใช่แล้วคนก็คนก็ช่วยนะน้องๆก็น่ารักก็ต้องขอบคุณนะเขาก็แคปไปให้แล้วก็ส่งแท็กแต่
มันมี
แม่เมียพี่
ก็แต่ก็ไม่เป็นผลเข้าใจเขาแข็ง
เดี๋ยวผมไปฟีดด้วย
เพลงมัน
โอ้หมดเวลาครับหมดเวลาโอ้แยกย้ายครับหมดช่วงปรับทุกข์ครับเชิญครับกลับที่ครับอ่ะคำถามครับเคย
อะไรพี่ไอ้กางเกงในมันเข้าวินเลย
มันเปียกนะพี่
มันเปียกใช่ใช่ใช่มันเปียกไม่เคยเล่นสงกรานต์ชุดนี้ไงปกติมันก็เลยเปียกนิดนึง
ตูดมันก็ดูด ไม่เคยเล่น
โทษครับตัดออกนะตรงเนี้ยตัดออกนะ
ก็คนเหมือนกันฮะ
ไม่ใช่เฮียเป็นซี อี โอยืนเข้าวินกางเกงในมันทุเรศปะล่ะ
พี่ยังห่วงเรื่องเก่งในโควิดพี่คำถามต่อไปครับเป็นคำถามสุดท้ายครับผมเคยหรือไม่เคยเลี้ยงสุกี้หม้อรวมคนอื่น
อันนี้ไม่รวมอาหารใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับผมเลี้ยงเลยครับเพราะว่าเป็น ซี อี โอ ไงมันต้องเลี้ยง ซี อี โอ จะไปหามันเสียเกียรติ ซี อี โอ ใช่ไหม ยกโอ่งขนาดนี้เรา
อันนี้ผมผมเจอกับตัวเลยผมเคยไปทำธุรกิจที่พัทยาผมไปแล้วก็เจอน้องๆพนักงานที่นั่นน้องๆพนักงานเขาก็ตื่นเต้นมากเลยเจอผมเชิญเลยเชิญเลยทางนี้เลยค่ะพี่ยัตเชิญทางนี้เลย
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกพี่เบียร์ใบหยกเพิ่งมากันกับพวก กับพวก มากับพวกเพื่อนเนี่ยอ๋อ
หมดโอ่งเลย โอ้ยก โอ้
โอ๊ย ครับก็งบ entertain มีบริษัทเนี่ยคือ
ลอง เลี้ยงรับรอง
แรกๆเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่ารายได้ไม่เท่าไหร่ต่อปีแต่พอสักพักรายได้มันเยอะเนี่ยมันต้องมีงบ
ครับ
entertain ปกติบางบริษัทก็
อ่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผม
ปีปีนึงเนี่ยขายเป็นร้อยล้านอยู่แล้วไงอ่ามันก็ต้องเอาไปใช้ก็เลย
ครับ งบ entertain
เรียกน้องๆบางคนอะไรเงี้ยไปกินซูกี้มี เอ็ม เค มีเรือนเพชรมีไอ
เท็กซัส
ใช่ใช่ใช่เอลวิสอะไรหลายอย่างใช่ตียอด
ตีน้อยตีใหญ่ตีใหญ่ยังไม่ได้เปิดตีใหญ่ยังไม่เปิด
ตีใหญ่ใช่ใช่ก็ต้องมีบ้างมีบ้าง
ก็กินรวมกันอ่ะมันมีหม้อเดียวก็หม้อกินรวมหม้อรวมกัน
กินแต่เราเราลงไปกินกับเขาบ้างไม่กินบ้างนะเราก็ผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยก็ปล่อยน้องๆเขา
อ๋อเหรอครับ อ๋อ แล้วเห็นได้ข่าวเวลาพี่กินพี่จะชอบแบบน้ำร้อนๆ
ไอสัตว์เอ้ยอย่าได้พูด
ชอบน้ำร้อนๆสุกี้ไงพี่
อ๋อ
สุกี้ก็กินน้ำร้อนๆไง
อ๋อใช่ใช่
ร้อน
สดโล่ง
ร้อน
ใช่ใช่
คอ
อ่าเหมือนคนจีน
ใช่
น้ำซุป
คนจีนก็ชอบกินร้อนร้อนโล่งคอ
อ่า
อ่า
โอ้ยคลิปนี้แม่ง
เอ็ม เค ชอบไหมพี่
เอ็ม เค ก็ดี
บางทีน้องเขากิน เอ็ม เค พี่นั่งดูเลยปะ
ดูนะเขาก็มีท่าทางการกินที่แตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ย
น้องเขา อ๋อเห็นเขากินแล้วมีความสุขเราก็ชื่นใจเพราะเราเป็นคนเลี้ยงนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ยังอีกยังไม่ปิดรายการอีก
หมดคำถามแล้วครับพี่
ต้องต้องหมดแล้วครับสมควรแก่เวลาเนาะ
ครับผมโอ้ยวันนี้ขอบขอบพระคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เบียร์ใบหยกมากๆครับโอ้โหพี่น่ารักแล้วก็เก่งด้วยแล้วก็มีความแบบคนคล้ายๆพวก
ขอบคุณครับ
อ่า
เราคนมันๆ
แล้ว
อ่าอ่าใช่
คนเกรียน
ก็
ใช่ผม
ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวงานรถงานอะไรก็พี่เบียร์จะหาย เป็นช่วงหนึ่งนะครับก็ก็ต้อง
ฮะ
อ่า
ผมขอ
ระวัง
แล้วก็
ขอขอฝากอะไรนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับผม
นิดนึงขอช่วงเวลานิดนึงเนาะก็สิ่งที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะบอกน้องๆว่าถ้าใครรู้จักกับเมียพี่คนตามพี่อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเมียพี่ ไอ จี อะไรเงี้ยขอความกรุณาไม่ไม่ส่งต่อแต่
ครับ
อย่าแชร์
ว่า
ไม่ส่ง
อย่าแชร์
ใช่ใช่
อย่าแชร์อย่าแชร์
อย่าแชร์
ใช่ถ้าใครรู้วิธีบล็อก YouTube อ๋อนี่นี่ช่องสามารถบล็อกได้ใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวผมบล็อกให้อ่าเดี๋ยวเอาชื่อชื่อชื่อ
อ่าไม่เดี๋ยวผมจะไปสืบก่อนว่าเขาใช้ account อะไร
account เมียพี่ไป ส่งมาให้ผมผมบล็อกเลย
บล็อกบล็อกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
อ่าผมบล็อกทุกช่องทางเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดคลิปนี้
ครับผม
on ไปแล้วแล้วพอดีแฟนเห็นอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ไม่เห็นรถอีกเลยแล้วก็บางทีก็อาจจะไม่เห็นกูอีกเลย
เลย กลับไปยังไม่สบายใจติดต่อขอซื้อคลิปนี้ได้ไหมพี่
ไอ้เหี้ยขายคลิปแล้วอะแม่ง จะขายคลิปแล้ว
พวกผมดูเป็นมิตรไหมพี่
นี่คิดจริงๆเลยนะเนี่ยไม่
พวกผมดูดูเป็นมิตร
ไม่คิดจะซื้อจริงๆเลย
มิจฉาชีพ อ๋อคิดจะซื้อจริงๆด้วย
คิดจะซื้อจริงๆ
อ่ะนี่ชาวชัยโซโลนะครับนี่วันนี้ดูพี่เบียร์ใบหยกเฮ้ยติดใจมันตามไปดูพี่เบียร์ใบหยกได้ครับที่ช่องเบียร์ใบหยกนะครับผม
ครับผมตามได้นะครับแต่อย่าแชร์คลิปนี้ให้เอ่อทางบ้านดูนะครับ
อยากให้ใครมาเป็นแขกรับเชิญอีกก็คอมเมนต์ไว้นะครับใต้คลิปก็วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับคำใดไม่สุภาพกิริยาใดไม่สมควรต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ
ครับ ครับกูเนี่ยไม่สุภาพสุดละไอ้เหี้ย